อ่า มีมาถามสัมภาษณ์จปฐเนาะมาถามข้อมูลพื้นฐานของ ครัวเรือน ไร่นี่ที่ดินนั่นของตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า กี่ไร่นะสี
4 ไร่
่
2 งาน
ไร่
4 ไร่ 1 งาน
อ่าเอกสารสิทธิ์นี่คือนสสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โฉนดที่ดินไม่มีนสสามกเนาะ
อืม
แล้วเป็นที่ดินของตัวเองนะคะ
ค่ะ
จำนวน4ไร่ เขต หนังสือทำประโยชน์ เดี๋ยวนี้มันต้องใช้ระบบคีย์ข้อมูลเข้าไปนสสาม จุดก เดี๋ยวจะถามเกี่ยวกับ พวกของใช้ในครัวเรือนเหมือนกับ ของบริโภค กรุณาเลือกเอกสารสิทธิ์ เดี๋ยวนี้ยากหน่อยนสสามก แล้วก็ จะถามว่าครัวเรือนอยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียวค่ะ
เริ่มสำรวจ ข้อมูลสมาชิกไม่มี นะ เดี๋ยวนะ เพราะว่า มันบางทีมันข้อมูลมันนั้น มัน ยากนิดนึง แล้วของใช้ห้องน้ำมีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
สภาพร่างกายปกติมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ มีโรคประจำ
โรคภูมิแพ้ค่ะ ความดัน
ความดันนะโรคเรื้อรัง ช่วยเหลือตัวเองได้
ได้
เนาะ เป็นผู้ให้ข้อมูลนะคะเขียนว่าเป็นผู้ให้ข้อมูลบัตรสวัสดิการมีไหม
มีค่ะ
มีนะ แล้วสำหรับ เอาไว้ซื้อของบริโภคอุปโภคหรือว่า
บริโภค
ค่ะ นั่น แล้ว ห้องกินของนั้น น้ำปลาอะไรมีอย.ไหมคะ
มีค่ะ
ส่วน ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นของที่
มีทั้ง
มีอย.เนาะ
จ้ะ
แล้ว ละ อะไรวะอะไรได้ของครัวเรือน
รายได้
ต่อปี ประมาณเดือนเท่าไหร่ได้ถ้าคิดเป็นรายเดือนนะคะ
ก็ตอนนี้ไม่ได้เมื่อก่อนได้นะเดือนละ5,000ได้
เดือนละ5,000ก็ต่อปีก็
2 5 6 0 60,000
60,000ค่ะ60,000เนาะ ไม่ทราบแล้วเวลาอาชีพมัน มาที่เป็นหลักนะอาชีพหลัก
ตอนนี้ก็ ไม่ได้ออกไปทำอะไรนะนอกจากเย็บผ้าเท่านั้น
มีปลูก พืชผักมีการ
มีค่ะปลูกพืชสวนครัว
มี แล้วมีทำบัญชีครัวเรือนอะไรไหมคะ
คือเราไม่ได้ทำ
แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นสมาชิกกลุ่มต่างๆไหม ของสถาบัน
มีกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านใช่ไหม แล้ว <coughs> แล้วเหมือนกับว่า บ่อน้ำบ่ออะไรนี่คือมีบ่อไม่ได้มีน้ำประปาอะไร
ไม่มีค่ะใช้เครื่อง
เนาะ น้ำประปาใช้เครื่อง แล้วรายจ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ได้ ถ้าคิด
ถ้าคิดจริงๆที่ใช้จ่ายที่ไม่ไป หาหมอก็ 3,000ก็พอแล้ว
ต่อเดือนใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อเดือน แล้วมีเงินกู้นอกสถาบันมีเงินกู้แบบ
ไม่มีค่ะ
ว่านอกระบบอะไรไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ พออยู่พอกิน
เอาสัก นาที แล้วมีความเครียดมีเหมือนกับว่า เขาให้เราประเมินเกี่ยวกับระดับความเครียดเนาะ มีนอนหลับ มีไหมคะนอนหลับดีเนาะ
หลับได้ค่ะ ค่ะ
แล้วมีเรื่องให้คิดเหมือนกับว่า ตื่นขึ้นมาเหมือนกับว่า มีตื่นบ่อยตื่นดึกตื่นอะไรไหมคะ
ตื่นดึกหมายถึงเราตื่นมาเข้าห้องน้ำแค่นั้น
อืม
ไม่ได้ตื่นว่านอนไม่หลับไม่ใช่
ถ้าตีความเครียดนั้นหนึ่งถึง ความสุขในชีวิตนั้น1 ถึง 8นั้นให้ระดับตัวเองประมาณที่เท่าไหร่ได้
โอ้ประมาณ8เลยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยเครียด
<laughs> แสดงว่ามีความสุขโอเค
<laughs> ตอนนี้ลูกหลานให้กำลังใจไม่เคยเครียดอะไร
อืม อืม ก็ส่วน ข้อมูลจปฐก็จะขอถามแค่พื้นฐานเนี่ยเนาะ
เพราะว่าลูกหลานเอาใจใส่ดีก็เลยไม่มีเครียด <laughs>
อืม โอเคท่าน เราดีมากค่ะ
ลูกหลาน